ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านใหม่นะครับพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโอกาสเดินทางมารับตำแหน่งที่จังหวัดอุดรธานี นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยนางนงลักษณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีเดินทางไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอุดรธานีเพื่อความเป็นสิริมงคล ในโอกาสเดินทางมารับตำแหน่งใหม่โดยจุดแรกเข้ากราบสักการะหลวงพ่อนาควัดมัชฌิมวาสซึ่งมีนางลดิดาเหลืองทิติสกุลนายพิสิทธิ์ชัยอภัยปิยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับพร้อมด้วยนายบัญชาการหาสินประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีพันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันทร์พลผู้กำกับการร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นเดินทางไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลหลักเมืองโดยจุดนี้มีดรธนดรพุทธรักษ์นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีนายวิโรจน์พิพัฒน์ชัยสิริประธานธนุบำรุงศาลหลักเมืองอุดรธานีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับ ก่อนจะเดินทางไปสักการะศาลเทพลักษณ์พระอนุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าหน้าศาลากลางจังหวัดศาลพระภูมิประจำศาลากลางจังหวัดจากนั้นเดินทางไปที่พระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ศาลเจ้าปู่ย่าก่อนจะเดินทางมาพบปะหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนที่มาให้การต้อนรับณสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี สำหรับ นายราชันสุนหัวนะครับเคยดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายก่อนจะไปดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทยและเดินทางมารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีในปัจจุบันตามคำสั่งกระทรวงมหาดไทย